เรื่องของเสี่ยแป้งและแน่นอนที่สุด Exclusive ในช่วงนี้ประเด็นก็คือขอย้อนกลับไปที่ท่าเรือบากันโต๊ะทิศก่อนที่จังหวัดสตูลน่าจะจำได้แล้วผมอาจจะเรียกสั้นๆบากันอย่าว่ากันเลยนะบางทีเราก็จำชื่อเต็มๆไม่ได้จริงๆแต่มันเป็นจุดที่แป้งเนี่ยนั่งรถเก๋งมาถึงแล้วลงที่ท่าเรือตรงสตูลเปิดท่าเรือบากันโต๊ะทิศขึ้นมาหน่อยฮะและตอนนี้มันจะมีท่าเรืออีกประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่ถึงห้าแห่ง
อืม
สุดท้ายเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้มันมีมุมที่น่าสนใจเพราะประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะหลังจากที่เกิดเรื่องคุณผู้ชมต้องดูผังตัวนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปเจาะประเด็นสำคัญ โดยวันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่เกาะสำคัญเกาะหนึ่งซึ่งมันจะไปสัมพันธ์เนี่ยนะฮะกับเรื่องของเสี่ยแป้งที่ว่าหลบหนี ขึ้นผังให้ดูหน่อยนะฮะ ตรงบริเวณจากจุดท่าเรือบากันโต๊ะที่จังหวัดสตูลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวท่านจะเห็นว่ามันจะมีเกาะแก่งเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดแล้ววันนี้เราไปทราบพิกัดเกาะแก่งสำคัญเออมันจะมีตัวใหม่นะฮะทีมงานอันนี้ไม่ใช่นะฮะ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะเห็นเกาะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะจุดสำคัญเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือเกาะตาลูเตาเนี่ย เขาไม่ไปแน่นอน
อืม
แต่ประเด็นก็คือวันนี้มันจะมีเกาะใหม่อีกเกาะหนึ่ง
ค่ะ
เกาะที่ว่าเนี่ยเมื่อวานเราเพิ่งไปมาก็คือเกาะสาหร่ายใช่ไหม
ค่ะแล้วก็
แล้วเกาะสาหร่ายเนี่ยแป๊บหนึ่งโทษทีจ้ะเกาะสาหร่ายเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้ยังไงก็ตามแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามาที่เกาะสาหร่ายมันสามารถต่อสปีดโบ๊ทแล้วข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้แต่วันนี้เกาะหนึ่งที่เรากำลังจะไปพิสูจน์คุณผู้ชมฮะชื่อว่าเกาะระยะโตดนุ้ยเกาะนี้มีความสำคัญยังไงเปิดภาพตอนที่น้องแนนเดินทางไปถึงหน่อยเนี่ยนะฮะวันนี้ทางด้านน้องแนนสิกฤตีครับผู้ชมฮะเราลงเรือเพื่อจะไปยังเกาะสำคัญเกาะนี้เห็นบอกว่าเกาะดังกล่าวเองเนี่ยก็คือจะเรียกว่าเกาะยะระโตดนุ้ยกับอีกเกาะหนึ่งก็คือตันหยงอุมาตามแผนผังเลยคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้ทางด้านของทีมข่าวของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมครับได้มีการขึ้นเรือ
ตันหยงอุมา
ตรงบริเวณปากคลองบากันโต๊ะทิศซึ่งจะเชื่อมกับอันดามันและเราเองเนี่ยก็ไปพร้อมกับเรือหัวโทงเป็นเรือซึ่งเขาระบุว่าเป็นจุดที่จะมีการใช้หาปลาและคาดการณ์ว่าเสี่ยแป้งเนี่ยน่าจะไปที่เกาะเอ่อไปที่เรือแบบนี้ โดยทันทีที่เรือมีการมุ่งหน้าออกทะเลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ระหว่างที่เรือออกทะเล มันจะมีการเห็นเกาะแก่งต่างๆตามผังขวามือที่คุณผู้ชมเห็นไม่ว่าจะเป็นเกาะตารุเตาใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดแต่เขาเชื่อว่าเกาะตารุเตาเนี่ยแป้งยังไงก็ตามแต่ไม่ได้มาที่เกาะนี้แต่จุดประสงค์ของเราวันนี้เราจะเดินทางไปที่
อืม เกาะระยะโตดนุ้ยค่ะ ซึ่ง
โดยอ่ะซึ่งยังไงจ๊ะ
คือการเดินทางเนี่ยนะคะก็คือจริงๆเนี่ยมันต้องผ่านทางด้านเกาะตันหยงอุมาก่อนคุณผู้ชมจะเห็นเส้นสีแดงเนี่ยแล้วก็ทางขวามือเล็กๆเนี่ยก็จะมาตันหยงอุมาเนี่ยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะมาต่อที่ระยะโตดนุ้ยซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเกาะสาหร่ายได้นั่นเอง
โดยประเด็นก็คือว่าวันนี้
ค่ะ
เราไปถึงที่หน้าเกาะระยะโตดนุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะขอตัดภาพนี่ฮะอันนี้เราทำให้ดูเลยว่าเวลาเราผ่านเกาะต่างๆมันจะมีเกาะอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะฮะระหว่างที่เรือกำลังแล่นตาลูเตาตัดทิ้ง
อืม
ยังไงเขาเนี่ยก็ไม่ไปที่ตาลูเตาอยู่แล้วเนี่ยนะฮะขณะที่อันนี้คือเกาะระยะโตดนุ้ย
ค่ะ อืม
ทันทีที่เราไปถึงเกาะระยะโตดนุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราก็ขึ้นไปบนเกาะเพื่อจะไปสอบถามชาวบ้านมันมีมุมที่น่าสนใจนะฮะเกาะนี้ถามว่ามันสำคัญยังไงมันไปสำคัญกับคลิปเสี่ยแป้ง เสี่ยแป้งคลิปที่หนึ่งเป็นคลิปที่เสี่ยแป้งเองเนี่ยเขาอัดคลิปแล้วมันมีสวนปาล์ม แล้วมันมีลวดหนาม
ค่ะ
วันนี้ตอนที่น้องแนนสิกิตีเนี่ยไปถึงที่เกาะระยะโตดนุ้ย มันก็จะมีสวนปาล์มจริงๆโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ตอนที่เราเดินทางไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมครับเรือหัวโทงของเราเนี่ยมาถึงที่เกาะนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงสี่สิบนาที เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยลักษณะเนี่ยมันจะมีโขดหินแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหากนำเรือเล็กเทียบฝั่งเนี่ยค่อนข้างจะลำบากคนในชุมชนมีภาพระยะใกล้ๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
จะเห็นว่าเขามีเหมือนกับทำทางสะพานใช่ไหม
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ เอาไว้สำหรับจอดเทียบเรือ เราเองเนี่ยได้มีการสอบถาม
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือทางด้านของคุณส้ม คุณส้มเล่าว่ายังไงครับ
คุณส้มก็เป็นชาวบ้านที่เกาะระยะโตดนุ้ยเนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆเกาะนี้ไม่ใช่เกาะท่องเที่ยวแต่เป็นเกาะชุมชนเล็กๆชาวบ้านอยู่ที่นี่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครัวเรือนมีน้ำมีไฟปกติถ้าชาวบ้านจะเดินทางเข้าตัวเมืองสตูลก็จะใช้เรือเล็กที่จอดหน้าบ้านแล้วเรือก็จะแล่นไปที่เกาะสาหร่ายฝากเรือที่เกาะนี้ชั่วคราวแล้วจากเกาะสาหร่ายก็จะไปท่าเทียบเรือเจ๊บีลังแล้วก็เข้าเมืองเพื่อเอาของกลับมาที่เกาะ
ไอ้ประเด็นเนี่ยมันไม่สำคัญตรงนี้แหละว่าคุณจะไปไหนสำคัญก็คือไอ้ต้นปาล์มวันนี้หัวใจข่าวมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะว่าประเด็นคือเกาะนี้มันมีต้นปาล์มไหมเมเพราะเดิมทีมันมีเบาะแสจากชาวบ้านว่าเกาะระยะโตดนุ้ยมีสวนปาล์มที่ติดรั้วลวดหนามถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ แต่ส้มเองเนี่ยเล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงคือถ้าแป้งจะมาที่เกาะนี้จริงๆเนี่ยคือถ้าหากเป็นคนแปลกหน้าชาวบ้านมีไม่กี่ครัวเรือนเนี่ยเพราะเขาอยู่กันเป็นชุมชนยืนยันว่าแป้งไม่สามารถหลบซ่อนตัวได้ขณะที่สำคัญคุณส้มก็ยังเล่าให้เราฟังอีกเนี่ยนะครับว่าบนเกาะเนี้ยเออมันจะมีภาพที่น้องแนนน่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วสำรวจภูมิศาสตร์ในพื้นที่
คือ ค่ะ
ต้องดูภาพนี้นะฮะ มันถึงจะเห็นลักษณะนี่ฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเดิมทีเนี่ยมันเคยมีข่าวว่าเกาะเนี้ยพื้นที่ตรงนี้มันจะมีพวกรั้วลวดหนาม แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเอารั้วลวดหนามออกแล้ว
แล้วก็สวนปาล์ม
แล้ววันนี้พอเราไปพิสูจน์เกาะนี้เพื่อเทียบกับคลิป นี่เห็นไหมฮะมันก็จะมีพวกต้นมะพร้าว
อืม
แต่มันมีสวนปาล์มบ้างไหม
คือ
เห็นบอกว่าจะเป็นสวนยางมากกว่าใช่ไหม
ใช่คือจริงๆเนี่ยชาวบ้านที่นี่ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือปลูกมะพร้าวเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองคือสวนยางพาราเออผักสวนครัวเป็นอันดับหนึ่งมะพร้าวอันดับสองสวนยางพาราอันดับสามแล้วก็ปาล์มเนี่ยอันดับสี่
อืม อืม นี่ มีปาล์มจริงๆไหนขอดูภาพปาล์มของจริงหน่อยนะฮะเพราะวันนี้ตอนที่เราวิ่งรถไปเนี่ยอันนี้เรานั่งเหมือนกับรถอะไรนะเขาเรียกรถสำล้อพ่วงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ฮะแล้วถามชาวบ้านบอกว่าพี่เคยขึงรั้วลวดหนามไหมเขาบอกว่าเคยมีแต่ตอนนี้เขาตัดออกไปแล้ว
อืม อืม ใช่
ซึ่งถ้าเราดูจากคลิปของแป้งเนี่ยวันที่เสี่ยแกลงคลิปเนี่ยเอ๊ะวันที่เท่าไหร่นะเมย์
วันที่เอ่อ
ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
สี่พฤศจิกายนไหมคะ
วันที่
สี่พฤศจิกายนไหม
ยี่สิบสี่พฤศจิ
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 ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าเราก็ถามว่ารั้วลวดหนามเนี่ยเอาจริงมันเอาออกนานหรือยังเขาบอกว่ามันเอาออกไปหลายปีแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเกาะนี้จะเป็นคลิปที่แป้งอัดหรือไม่อันนี้อาจจะยังไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวขอเปิดภาพสวนปาล์มหน่อยนี่ฮะมันจะมีต้นปาล์มนะฮะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยตามมุมต่างๆที่ค่อนข้างชัดหน่อยเพราะอันนี้ปาล์มที่เราไปดูเนี่ยมันยังเป็นปาล์มเขาเรียกอะไรยังไม่ใหญ่มากนัก
ค่ะ อืม ใช่คือการปลูกสวนปาล์มในเกาะนี้จะปลูกไม่ถึงสิบไร่ค่ะทางด้านของผู้ช่วยกำนันของเกาะระยะโตดนุ้ยเนี่ยก็คือผู้ช่วยบากาศเนี่ยก็มาคุยกับน้องแนนวันนี้เนี่ยนะคะบอกว่าคนในเกาะเนี่ยไม่ค่อยนิยมปลูกปาล์มส่วนใหญ่จะปลูกมะพร้าวแล้วก็ต้นกล้วยผักสวนครัวเพราะว่ามันกินได้เร็วแต่การปลูกต้นปาล์มในเกาะก็มีนะแต่มันไม่ถึงสิบไร่ซึ่งเจ้าของสวนปาล์มส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่พักอาศัยในเกาะแต่พักที่ฝั่งนานๆครั้งจะกลับมาดูทางด้านของผู้ช่วยผู้ช่วยกำนันก็คือผู้ช่วยบากาศเนี่ยพาน้องแนนไปดูจุดติดตั้งรั้วลวดหนามตามจุดต่างๆด้วยใช่ค่ะ
นี่ อืม อืม อ๋อเนี่ยเหรอ คล้ายกันในคลิปมามันก็แหมดูยากกันเนาะ
เขาบอกว่าเออมันก็ดูยากเพราะมัน
ดูยากมากเลย
มันเห็นแต่คลิปแล้วข้างหลังเป็นสวนปาล์มแล้วมันตัดมาเป็นช่อง
แต่น่าสนใจก็คือว่าเดี๋ยววันนี้จะมีน้องแนนเขารายงานให้ดูนะฮะว่าตรงสวนนี้มันเป็นยังไงนะฮะ
อืม
ที่น้องแนนรายงานเพราะประเด็นก็คือถามว่าถ้าดูเนี่ย คือตอนนี้ลวดหนามมันไม่อยู่แล้วไง
อืมใช่
ถูกไหม แต่ถ้ามีลวดหนามมันเผินๆก็อาจจะคิดว่าเป็นเกาะนี้ก็ได้แต่เมื่อกี้ส้มกำลังบอกเราเฮ้ยพี่ถ้าแป้งมาจริงชาวบ้านรู้กันหมดเพราะที่เนี่ยเขาอยู่กันไม่กี่ชุมชน
อืม อืม ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงทางด้านของน้องแนนเนี่ยนะฮะตอนที่ได้มีการบรรยายตรงลักษณะสวนปาล์มใช่ไหมที่คุยกับทางด้านของผู้นำชุมชน
อืม ค่ะ
ตอนนี้เรามาสำรวจนะคะสวนปาล์มค่ะในเกาะยะระโตดนุ้ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้ช่วยกำนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ช่วยกำนันคะเห็นว่าบริเวณเกาะเนี่ยแต่ก่อนมีรั้วลวดหนาม
มีครับ
อ่ะบริเวณไหนคะ
บริเวณนี้ใกล้ๆนี่ จะจะจะรอบรอบสวนยาง พอยางใหญ่เขาก็ เขาเขาพาออกหมดนะ
ค่ะ อย่างตอนนั้นน่ะที่มีรั้วลวดหนามทำไว้เพื่ออะไรคะ
ทำไว้เพื่อกั้นกั้นวัวกั้นแพะ
อืม
ไม่ให้เข้าไปกินยาง
ค่ะค่ะแล้วรบกวนผู้ช่วยกำนันพามาดูบริเวณสวนปาล์มที่ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่กับทีมข่าวก็คือที่เกาะนี้จะมีสวนปาล์มเยอะมากประมาณ เจ็ดถึงแปด ไร่ ใช่ไหมคะ
ทั้งทั้งบนเกาะนี่ก็ประมาณสิบกว่าไร่
อืมค่ะ
บาง
รบกวนพาเดินตรงนี้นิดนึงเนาะ ค่ะ
บางรายก็เขาเขาก็เก็บเกี่ยวเอาลูกแล้วบางรายก็เขาก็เพิ่งปลูก ตอนตอนนี้เมื่อก่อนนี่ในนานี่เขาเขาทำนา พอนาไม่ทำก็ เขาจะปลูกแปลเป็นสวนปาล์ม
ค่ะ
บางบางแปลงก็เป็นเป็นสวนยาง
ค่ะ อย่างสวนปาล์มที่เนี่ยส่วนใหญ่จะอายุประมาณกี่ปีคะ
ช่วงแรกนี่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 ชุดชุดแรกประมาณสักสิบปี
ค่ะ ลักษณะสวนปาล์มที่บนเกาะคล้ายกับคลิปที่เสี่ยแป้งอัดคลิปไหมที่เป็นสวนปาล์มแล้วก็มีรั้วลวดหนามหรือว่าบนเกาะไม่มี
บนเกาะช่วงนี้ลวดหนามไม่มีแล้ว ไม่มี แต่แต่ปลูกปลูกปาล์มนี่เขาเขาไม่กั้นลวดหนามแต่ถ้าถ้าเป็นสวนยางอ่ะเขากั้นลวดหนาม เพราะเพราะว่าสวนยางนั้น กั้นไม่ให้วัวกับแพะเข้าไปกิน
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าการการเขาเรียกอะไรนะติดลวดหนามก็จะเป็นการกันไม่ให้วัวกับแพะเข้าไปทำให้ผลผลิตทางการเกษตรมันเสียหาย
ทำรั้วลวดหนาม กิน ค่ะ
วันนี้ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็เลยอธิบาย เราก็เลยทำภาพเปรียบเทียบให้ดูเปิดขึ้นมาเต็มๆหน่อยนะฮะ อันนี้ ให้ดูเต็มๆหน่อย คือเอาจริงมันมันก็อาจจะยังไม่ใช่ถูกไหมฮะ
อื มค่ะ
เออนี่คืออะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
อืมนี่ก็อาจจะยังไม่ใช่เพราะมันแหมมันดูยากอ่ะสวนปาล์มมันก็คล้ายๆกันนะ
คือล่าสุดลองฟังเสียงส้มหน่อยละกัน เพราะส้มบอกว่าเอาจริงถ้าแป้งขึ้นมาเนี่ยยังไงพวกคนในชุมชนต้องรู้
ค่ะ
แต่ก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีเสี่ยแป้ง เพียงแต่ว่าเกาะนี้มีลวดหนามจริงๆนะฮะฟังเสียงคุณส้มก็คือชาวบ้านที่เมื่อตอนที่ก่อนน้องแนนจะมาสำรวจทั้งเกาะเนี่ยก็ปรากฏส้มยืนยันเรื่องนี้ว่าตอนนี้ยังไม่มีเสี่ยแป้งมาโผล่ที่นี่
ค่ะ
ถ้าเอาเรือมาเทียบที่บริเวณนี้ขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ก็เซ่ปาน จะขึ้นได้แล้วก็มีคนเดินขึ้นมา
เราเห็นเรือแปลกๆไหมคะที่เข้ามาประมาณช่วงวันที่เก้าวันที่สิบพฤศจิกายนหรือผ่านเส้นทางเนี้ย
ไม่ค่ะ ไม่ไม่เคยไม่เห็น
ส่วนใหญ่เรือที่เราเห็นเป็นเรือชนิดไหนคะ
เป็นเรือประมงเป็นเรือ เป็นเรือเรือประมงของชาวบ้านที่เห็นอยู่ประจำเห็นทุกวัน ไม่
ทั้งขนาดกลางขนาดเล็ก
ใช่
ไม่มีเรือแบบสปีดโบ๊ท
ไม่ไม่มีไม่เคยเห็น
แล้วจากเกาะเนี้ยสมมติว่าถ้าจะไปอินโดนีเซีย ไปได้ยังไงต่อ
น่าจะไป ทางเกาะตะลุเตามั้ง เนาะเป็น มันเขาวิ่งไปทางนั้นประมาณ
อืม แต่ว่าถ้าจะอ้อมไป
เพราะฉะนั้นนี่คือ เกาะระยะโตดนุ้ยเกาะที่เคยขึงลวดหนามปรากฏว่านี่น้องแนนไปอีกเกาะหนึ่งคุณผู้ชมฮะโดยเกาะนี้เป็นเกาะร้างซึ่งเห็นบอกว่า
ใช่ค่ะ อืม
ก่อนจะเดินทางถึงเกาะระยะโตดนุ้ยเนี่ยอ่ะลองเปิดภาพให้ดูนะฮะเขาเรียกว่าเกาะเปราะหยันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่ฮะอันนี้เราเทียบเรือไม่ได้
ใช่
แต่ตรงเกาะนี้ก็น่าสนใจเพราะมันเป็นเกาะร้างเราเองระหว่างที่กำลังผ่านเกาะร้างเกาะนี้คุณผู้ชมฮะเราก็พบว่าเกาะดังกล่าวเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนกับมีพวกต้นมะพร้าวแล้วก็ป่ารกทึบถามคนที่พาไปเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่มีชาวบ้านพักอาศัยแล้วถ้าถามว่าเอ๊ะแป้งเนี่ยเขาจะมาหลบอยู่ตรงเกาะร้างเกาะนี้ได้ไหมเนี่ยนะฮะชาวบ้านเองก็บอกว่าส่วนใหญ่ตรงนี้มันไม่มีของกินนะจับของทะเลเนี่ยก็ไม่ได้ เขาเรียกว่ากายภาพเกาะมันไม่เหมาะกับการนำเรือมาจอดเทียบ
อืม
แต่ถ้าถามว่าจะขึ้นไปอยู่ได้ไหมเอาจริงมันขึ้นอยู่ได้แหละแต่จะกินอยู่ลำบากหน่อยถูกไหมฮะเรือจะจอดก็ลำบากไหนลองฟังเสียงน้องแนนตอนที่เจอเกาะร้างเกาะนี้หน่อยนะฮะ
เมื่อเราเดินทางออกมาจากคลองบากันโต๊ะทิศค่ะจนมาถึงบริเวณนี้นะคะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณด้านหน้านะคะนี่คือเกาะเปราะหยันค่ะเป็นเกาะร้างนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเกาะที่เราจะไปสำรวจคือระยะยะระโตดนุ้ยค่ะเกาะนี้นะคะเท่าที่เห็นเนี่ย ลักษณะบริเวณที่ติดทะเลอันดามันนะคะจะเป็นหินซึ่งไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะคะเรือของเราก็เลยสำรวจได้แค่บริเวณนี้เพราะว่าถ้าไปใกล้อีกก็อาจจะชนหินนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเกาะนี้นะคะเป็นเกาะร้างส่วนสาเหตุที่ไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่เนื่องจากว่าหนึ่งไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิตเพราะว่าสภาพพื้นส่วนใหญ่เป็นหินแล้วก็ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะก็จะมีแค่ต้นไม้บางชนิดที่ขึ้นเช่นต้นมะพร้าวแล้วก็จะเป็นป่ารกค่ะ